คนจีนชอบมังกรขนาดไหน คนไทยก็ชอบช้างขาวขนาดนั้น ไม่ใช่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะ เป็นช้างขาวจริงๆ ในสมัยโบราณของไทยมีช้างเอเชียจำนวนมาก ที่นั่นไม่มีม้า คนจึงขี่ช้างเพื่อทำงานเกษตรกรรม แต่คนไทยได้ค้นพบว่าในฝูงช้างนั้นมีช้างขาวที่หายาก แสงศักดิ์สิทธิ์ที่แสบตานี่มันอะไร ตามตำนานพุทธศาสนา แม่ของพระพุทธเจ้าทรงฝันเห็นช้างขาวและจึงย้ายพระพุทธเจ้ามา ช้างขาวจึงเป็นสัญลักษณ์ของโชคดี ความรุ่งเรืองและอำนาจในประเทศพุทธศาสนาอย่างประเทศไทย ดังนั้นช้างขาวในประเทศไทยหากไม่ทำงานเกษตรกรรม ต้องนำไปถวายให้กษัตริย์ ไม่ใช่ว่าช้างขาวที่ผิวขาวนิดหน่อยจะได้รับการรับรองจากกษัตริย์ ช้างขาวมีมาตรฐานที่ต้องตรวจสอบ ผิวของช้างต้องเป็นสีน้ำตาลอ่อนที่เกลียบขาว และเล็บของมันต้องขาวสะอาด ช้างตัวนี้มีเล็บเท้าสีเทาถูกคัดออก ฟันของช้างขาวต้องมีสีชมพูอ่อนหรือสีขาว ดวงตาของช้างต้องเป็นสีแดงหรือสีน้ำตาลแดง สุดท้ายต้องตรวจสอบรูขุมขนของช้างขาวทุกตัว ต้องมีขน2 ถึง 3 เส้น เฮ้ย ช้างตัวนี้หัวล้านไล่มันไป รู้จะไม่นอนดึกเลย นอนดึกแล้วคงร่วง <laughs> หลังจากการตรวจสอบจากผู้เชี่ยวชาญของราชวงศ์ ช้างขาวผู้ทรงเกียรติก็จะเป็นของกษัตริย์อย่างเป็นทางการ และกลายเป็นเทพเจ้าผู้ทรงอำนาจในใจของประชาชนไทย ดังนั้นประเทศไทยจึงถูกเรียกว่าประเทศช้างขาว แต่การเลี้ยงช้างขาวนั้นแพงมาก นอกจากกษัตริย์แล้วขุนนางก็เลี้ยงไม่ไหว หากกษัตริย์ไม่พอใจขุนนางคนไหนเขาจะพูดว่าท่านขุนนางข้าพเจ้าชื่นชมท่านมากข้าจะมอบช้างขาวให้ท่านขุนนางก็จะบ้าคลั่งอะไรนะช้างขาวนี่ทำอะไรไม่ได้เลย กินอะไรไม่เหลือต้องบูชามันเหมือนบูชาเทพเจ้า ไม่นานบ้านฉันก็ล่มจม <laughs> หลังจากที่นักอาณานิคมอังกฤษได้ยินเรื่องนี้ จึงได้นำคำว่า white elephant มาใช้ในภาษาอังกฤษเพื่ออธิบายสิ่งที่ทำแพงและไม่มีประโยชน์ แล้วคุณนึกถึงอะไรล่ะ mfoodie ผู้มีวัฒนธรรม